ไทยเราก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ และปรากฏว่าถ้าดูสถิติเนี่ยนะคะ
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมา แต่ว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับจิตใจก็มีโรคอัลไซเมอร์ก็เยอะจะทำยังไงดีคะ
หุ่นยนต์กุ๊กไก่นะชื่อน่ารักไหมช่วยผู้สูงอายุได้เป็นเพื่อนผู้สูงอายุนะฮะ
อยู่เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ของน้องๆมาก่อนแต่เขามีการปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ให้ใช้สำหรับผู้สูงอายุมีอะไรบ้างฮะมีเกมให้ผู้สูงอายุเล่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีเพลง
อ๋อ ค่ะ
เก่าๆมีให้ผู้สูงอายุร่วมกิจกรรมเต้นรำเปิดเพลงไปพร้อมกัน
เล่นบิงโกในนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้
เล่นบิงโกเป็นการฝึกสมองแล้วเนี่ยเป็นการส่งมอบกุ๊กไก่เนี่ยนะฮะหุ่นยนต์กุ๊กไก่ไปกับทาง ศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีไปแล้วอย่างนี้นะฮะที่บ้านบางแคแบบนี้ปรากฏว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายชอบมากฮะ
ค่ะ แสดงว่าเพลิดเพลิน
ไม่เหงามีกิจกรรมใช
แล้วก็ได้รับผลดีด้วย เนี่ย่เวลาผู้สูงอายุใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าให้เขาเนี่ยฝึกคิดมีลงมีเลขอันนี้เป็นการรำวงกับหุ่นยนต์กุ๊กไก่นี้ได้คือมันเป็นซอฟต์แวร์
ลำวงใช่
แล้วซอฟต์แวร์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะผู้ที่คิดค้นเนี่ยรองศาสตราจารย์ดร.ปัณรสี ฤทธิประวัติค่ะภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองเนี่ยนะคะช่วยได้จริงๆ
ครับ เพราะออกแบบให้ใช้งานมาไม่ซับซ้อนเนี่ยผู้สูงอายุจะได้เข้าถึงง่ายเพราะบางคนก็แบบเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีกลัวเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะฮะ
ค่ะ ดีใจนะคะที่มีเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาช่วยเพราะแล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากมนต์ซีชาด้วยค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ สวัสดีครับ